แต่ว่โอ้เป็ดแซซดโยเโอ้เสียสารในการป้องไม่ส่วนมงโม่และเจ้าของส่วนนั้นเองเจ้าของ่วนเรืองไม่ใด่ตัวตอนนี้ขอชิมเลยเนี่ยอืมแซบ้งนเนี่ยนะมูรเองมันแซ่บเรืนี้แหละน้ำผักน้ำแพ้งเขาหวานเลียงหวาน มาซ์ลีอันนี้ก็ต้องกาบเขาบคุนบางปุบปุนเนาะดีมาดูหน้าตาไท่ให้น้องนมาไขยส้อยแล้วก็ตีแล้วกับบากอกไอีหยัางกับ่มือนั่นก็มามาไทยสอยมือไทยมือไทยเปนขายอุตสาะเลยซื้อมาทอดไว้นะเป็นเรองนี้เขาขายทุงท่าใสัจจัยโอ้แพงพลาอไหมแม่นั้น ตัวมแม่นน so ่นสาวพ่อยนี room, ่จมหาเบ้าซุปกับเบ้ามุกนะพ่อป่ะจมไปกับเราอยากให้โทรนน้ำอีกสามอยากเฝาบ้าน้ักน้ามนอยู่เด้อน้องลาฮานองหากเธออยากขอมาเว่สนห่งสายข้าสบายดีครับกับเราใส่อีกอีูที่นึงพี่น้องตอนนี้มาซุปเนาะกำลังมาบ้านอ่ะ นี่ทุบทีมเลยสบายดีทุกคนสบายดีแต่แล้วก็ไอ้ของใส่เลยเนาะแม่พี่น้องไทยงานบ่าวต้อมสาวจ่อยงานเจะบอยู่ติโน่ใส่โอคุเซอร์แล้วอยู่เลยเห็นแล้วสาวจ่อยเห็นแล้วเห็นอะไรอะไรสอดจ่อยมีเดาการในอีพีนี้ก็คือบ่าวซุกเนาะจะได้มางานวิวา แจกข้าวนั่นเองเพื่อแจกข้าวอ่ะพี่น้องของาน้องพลอยนั่นเองพี่น้อเพืองานวิวาสของตัวเองสรุปของลูกของอันเพื่อใแม่น้องพลอยนั่นเองพี่น้อ่าบาสุกับมะฮอดแล้วพี่น้องห่างกับมะฮอดเลยนี่จ้ะสิบเจ็ดโมงสุดสุดเลยพี่นกแต่เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนอกปลาบาสุกกำลังจะไปแต่เช้าวอยตอนไหน ให้พี่ดอเดี๋ยวทีนี่มานมาสาวจอยกับพี่้องสาวจอยมาดิสาวจอยหรือสาว่มาลงมาที่สาวจอยพี่มาเอสาวจอยกคิที่เพื่อนเันจะบยู่เพื่อนก็ยู่อยู่พี่อวมอแ้กอุ้ยบ้านนาดีเมื่อกี้นี่เดียวเห็นเพื่อนอยู่ทางในแล้วพี่าโอ้มนีเพื่อนมาเปิดงานสเปร์มาเก็ตเพนโอ้ยฟิดารลิ อพี่น้องมาห่อนแล้วอ๋อสบายดีสบายดีไอ้พี่น้องตอนนี้พอสุดกลับมาห่อนแล้วพี่น้องเพื่อนสาวจอยบาดต้อมเนาะหายอยู่ที่บ้านนาดีพี่น้องเดี๋ยวไปเบิงว่าสาวจอยเพื่อนกำลังเพื่ยนอย่าขงขันชู้ก็คือขี้ <c oughs> เน่าแท้เลยเพื่อนนะป้าสังกสีเหรอ สบายดีด้อมสบายดีายดีเอนอบายดีินนเสบายดีเหือกลงามล็อกคู่กำลังขอทวดดินอย่งจักใจดนเอาไปขายเด้วยเอทน้องมา่อแล้วเพื่อนกำลังแค่ยังนี้พี่ข้อทวดดินตอนรีอันนี้ก็คือเมท้าอนเั ใจดีเ yeah, อ้าเพิ่นคือเมาแต่โดนอันเพิ่นเอาเพิ่นกินเบียร์ตั้งแต่ตอนนี้ไปแล้วป่ะสดจื่นจะนอีหยังก็ยอดข้าเพื่อนกินยอดข้าวตอสบายดีคิดว่าใส่บ้านแล้วจะกินบ่แม่นเนาะตั้งแต่มื้อนี้เลยโอ้สบายดีสบายดีไปปลูกอยู่ชวนพลาลูกเมื่อยันงวกกินมืดที่ต้องไปใส่อะไรเป็นดีเจอยู่เพื่อน ໄປສາອໍມາມາເນາະດີເຈດແດ່ແມ່ເຮົາໂອແມ່ເຮົາກະແຂງແຮງເນາະແມ່ເຮົາເນາະບືນໄປດາເບິດບໍ່ຫຍັງນພ0ລาะຕມດຈັມື້ດຊມດກໍດດตຈັມມຈມີດປດກ มเข่งกม้ก็มีน้ำลายมะเ่งมัน้ำลายมันปูนโมเมนต์ซื้อไปปล่อยเน๊ยเขาออกไปขายอุซลาเลยซื้อมาทอกไว้อยู่นะเป็นอันนี้เขาขายถทงเลยใส่สนใจโอ้ขายพันหน่อยได้วันนี้พอซื้อเส้นหนงได้เท่านี้แหละโมเมนต์สิบพันหรกนี่โรเซ็นหน่งพันลดคิดว่า ไมสิยูนเพลินมันมีขีดอกีดินีเนบัดมาฮอทฮาเอะไมันสอสาก้อนจงได้กำไรเอายเกิดกำไรน้าลรับไอเตียงนะพี่น้องใได้เบิร์าเอา่ะมาแมทีมงานนั่นให้ได้เบิร์ตก็ได้เบิร์ตต้องไปจ่ายเงินแล้วมือเติมเงินให้นดินไปขายจ่ายกระจ่ายต่ายจ่ายบะมุกจะเปปลางัวไป้นลายให้งัวอยู่บ้านเนี่เนาะเสีใจเนาะมีเอฟือกมาทีมนี่นะค่ะ เ yeah, right? ม่ได yeah, yeah. nope. ้ส like, oh, ิยอขึ้นหลังคาเนี่ยังบุ่มมือโอ้ยเดีอเลยซื้วิชาลุงบ่แม่เอาแต่ตัวนี้ได้สิบอเออเจาเนาะ้ี่ายุเื่เาไปแท่ให้เพื่อนยอาหารมเลยเนาะแมให้เลยบ้า้าปบบบบา อันนี้ก็คือลูกสาวโอยโอ้ยบ๊แม่เนาะวายอกลูกของน้องสาวซานโอยเนาะ่าไปว่าขี้ใช้ใจเมื่อไหร่วายอกจะได้เพิ่งกัดกำลังเล่นู่ได้ว่าจะได้อันมีแอ้น้ยมือใดพี่เนาะเงินไทยในจักรบาลเทศไทยนะเทศเรียกบ้านทุกมื้อทุกคืนอยู่ยังบุมีใส่เงินละสองใช่ปะวันซันโจยเป็นเงินไทยในจักรบาลจต้งจึ้งๆจึ้งเลยจึ้งอะไรอะไรเจ็ดเลยอันไหนห้าพันห้าพันแปดสิบบาทจ้าเฮ้ย สุดแมนหมฝนเชิบเอาหกแปดสี่สบแปดเลยเศราสตรราชาแปดบาทเออไม่ไม่ปชิปพอแล้วชิปโยราทภูมิห้าหกสามชิปบจ็ดสิบบาทหาฝัาท ประมาณ8บาทนะพี่เนเรประมาณ8บาทเลยเอามาชั้นเอารถเดาเอาด้วนี่เอาพกซื้อนี่เ็กมาลูกลูกค้าคนเล็กมันมานอะเกมาแซื้อนึงแนึงุ่เทมยุเทมยุเรียมขนอ่ะเรงเบงอะไรสืออะไเสื้อคกินนี่เบบินองเบงเอื้อนี่มา โอ้เกี <ules> ๊ยงอดิเมื่องแรงหรือเปล่าได้ได้ได้แม่นสุดหรอโอ้แซ่บแล้วแซ่บเหรอแซ่บคือว่าแรกคนงามเพ็ดล่ะโอ้แซ่บแซ่บเลรนะยาวเมนนั่นเมนนั่นสาวพ้อยนี่จมห่าเบ้าสุกกับเบ้ามุกแล้วบอกป่านนี้จมเบป็เซาอยากให้โทรนำอีฟสานยังบอกมามันบ่การโทรนำนี่แม่นเพิ่นโทรบอก พันสม่ยู่บ้านเราเป็นพันตัวแล้วอะไรเงี้ยตัวดินยูฟีกับพื้นวองตัวดินนักายตัวดินหวานด้วยหวานนะตัวดินหนึ่งเด้อมาทำาสิจได้กำไรเท่าไรพี่น้องห่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ ซื้อมึนสิบหาสิบหาหกสิบหกสิบห้าเจ็ดสิบอยู่เจ็ิบห้าต่อิบไปเจ็ดสิบต่อสาบเจ็ดสิบห้าแสนห่งได้าาพันไม่ซ0พันบเนสนหนึ่งอัน้แปลว่าเพราะว่าต้งมาจพเดี๋ยวครับใครจะสองนสลีสองพักเลยนี่ยโนิกาคนว่าค้าไปซื้อให้ข้าอันไห เมื่นอเขาไลา่น่ะจะมันจะเป็นดำมากแค่ตอนนั้นเีง <c oughs> มันมันต้องไล่ถ่ายให้งานไหนฮ <c oughs> ะ,ละในเด็กนี่เธอ spin เด้อ spin spin แม่มพี่ต้อมออกมาไฟบ่<พ>อเอา้าในเล็งแก๊กเลยเก่ไม่เปิดไฟข้างในบ่เอาเน้ออะไรเออลงเอาข้างบักต้อมต้องมีไฟประดับเอางานยังเกินลังการแทฮ งานบุญนี่แหละงานทุงานงานเราใส่ไฟอะไรนี่ยอะลเือมน้ำเกือมนน้ำเอ็ดพอจะตู้กออัมเกีนกคคนเอามาลาดไฟเกียมไปใส่งานบุญนั่นเองคได้ที่มันอุปกรณไหนมหน้แม่พอต้มแล้ไปขายไปขายสลีบอให้ไม่เท่าเบิ้งัดโรเลย บรรยากาศช่วงแรงๆไปแล้วบรรยากาศดีดีขนาดเลยอันนุกอัปัดงเอยกันเกียร์ไปขายอยู่งานบุญเนาะสนุกจอยเนาะเกียร์ไปขายอยู่งานบุญแล้วเมื่อนี้เมื่อนี้เระเพื่อนจะมาโม่ของบุญเนาะอยู่ฮอตเจงเลยตีบอกบาทนั้นเบนบ่กอยู่สดเจงเลยตีเบ้าบาทนั้นเจงไหนได้อครับ ต้องในอุดนุ่นเบียเนาะต้องในยูนํ้นกนเลยเนาะเอาตเบีอยใส่ถอดดิอุดดีเยวอะสบายดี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 อนี้ก็คือดาวัดอันเนี้ยพวกเาเคยน่าดีซ่องเพื่อนก็ซ่องยูทูบเคยน่าดีเลยเนาะกำลังไปใส่บาวัดพ่อจิมาหาคนเครื่องโอ้มาหาลูกมาหาลูกเพื่อน บาวัดกับเป็นน้องเคยสาจ่อยดหน่แ่แล้วโดนะเบิดได้บุเหินมาลินทาทงนี้เลยวหรอเออเก่าอย่างแม่ได้เบิ่งบนนี้สิม่มาตลอดเหมือนเนาะอยแม่มาลินมาหยมาตลอดเพื่อจังได้เป็นเคยน้าดีคือเพื่อนู่แล้วาจังได้มีมู่มีคู่หลายคนแน่น่เออไปหาพญากอนเอากระเจอขายเหินอยโย่อนยุบบนงมือ ดูเพื่อนบ้านหอณบุญผลเนี่ยเหี่ยเนน้องลูกน้อยเพื่อนอ้าวเดี๋ยวจะมีมาหลายคนเดี่ยเมือนนี้แม่นมาครบเลยยินข้าสาวนาดีหลายคนเนี่เงินบุญเงินผู้สาวนาดีเด้อมือนนี้นะหมาหมไปบ่พผู้สาวสดกันยังมีอยู่บ่มมบ่มีอยู่เนาะมีหลายเยอะ บอมาหาลนุ่น้อยกินมาลนุ่น้อยมันจะเริ่มวุ่นบอผมกล้าเปิดด้อยน้าตกล้าไหวปะวะว้าวฮอดได้ปีหนึ่งปีตายทุกท่านนี่ฮอดพอหนอนเดือนก็ได้เจ็ดเป็นเดือนนี่แหละอืตอนลุงแม่ตอนนั้นอันนกยังในน้อยอยู่แต่ก็ได้สิบตายมือบ่คิดหนึ่งบ่อแม่ตอนนั้นตอนเจ้ามาติดน่ะโอ้ นเดือนนะยังไงน้อยเดี๋ยวนี้ก็ใหญ่แล้วเป็นเบาแลยวถาห้าโมงบ่เอนี้บอกตอนี้ก็ดเดากหาโมงจนเลิกเวรมากใหญ่แต่ไนมัใหญ่เจ้ามาดอกไฟไปใต้โงงานบุญนะงานนี้เพิ่ะจมาจะตื่นที่เจ้าคอวทุกงานเนาะบบต้องมเนาะ โอ้ช่วงนี้่นงานเข้าตลดได้งานแล้วก็มีเมาเลยบ่ค่อยว่างเนาะเครื่องเชียงก็บ่ค่อยว่างนะออามาออกไปเอามาไปไปเลือกไปนกันได้คนนี้ซื้ออเดรยอหมถามแลวถามอีกซื้อเรนี่อนิสาอนิสาอนิเออนบพนะลูกอนานบอนินบนเออถือถโอ้เราหุ่นนบเนาะ บายบายพจะลุกลาม่บายบายพิ่นายบายพนถือไปแล้วนะนั่นนะถือหยดไปมงอะนะถือไปเลยเนาะเดินเดินเดินไม่เห็ดเหนลเดนเินเดินคนเอม่ใช่เอา กลับไปแรวพี่หน้องไฟแล้วก็ยาในนั่นเองว่าสาวจ้อยจะไปขายเครื่องพี่น้อมมือแรงก็อยู่ที่งานบุญนั่น,น,นเองเดี๋ยวมพาไปเบรงร้านสาวจอยป้อมมีหม่องมวย ทุกอย่างเนาะอาจจดีเพืนกินจะมีกลางเดือนก็มีจได้อยู่หานี่ยมงโก็มีเะบิดเลยมองโก็มีหมงโมงกกูบามองโช่วยสิบสิบเออ เทาจะไปอยากซื้อหมวกโมอยากซื้อหมกันโกโไม่ใช่มวกันโคอะไร้ยยุสวนเพื่อนยังไลเดี๋ยวเขาจะพาไปเบิ้ง่มนมี่มีมีอยู่เราจะซื้อหมกแต่งโมเฮาหมกโมหมวกโมจะซื้ออะไรดีสบายอะไรนีดี พูดครดกําลังจะไปงานบุตาตาม่วนเนาะสใจนะ อย่างข้มีอนเลยมันไเนี่ยหาอยู่ก็มีแน่นอนทั้งง้องเต๋อแ่บอกมันโตใ่ใหเยอระมานี้ตั้งท่สองมือหึ่โอ้ยยังดังไปเนมวนเป็นมดในมอว์นนนนี่ไงใบยาาโอ้มัวขนาดเี่าช่วงค้อยข้ายำแรงสบายดีเลยนะเฮ้ยอย่าเาไปเมเปลาไปไหย เราไปลงเครื่องได้ยิขับามาเลยวะได้ยิับมาเลหรอ,อนรอี่เราเปเราเปเ่าเครื่องลงตีโูสนใจเปไปพูดแล้วเนออรอหอวมัดูนั่นโหสนใจ อันนี้มองโมยุส่วนเพื่อนหนเพ่นน่แล้วก็ถายในบเคยได้บ้งชิปพต้อมสัวันคู่มงโมตอนชวงเพอน่ยอแตอนช่วงไห้กคู่มังมเดีเดสาไปเพิ่งส่วนเพื่นเนี่ย่ยก็คัเลยอะทเนาะบรรยากอยู่ด้านนาพอสอหวยคอยทำยังงดีทีเนาะยามีใส่พอมเดี๋ยวเอา เอาสุดไปเรื่องสวนมงโมาใจนะไปกินยุ่สวนเนาวนเลยเอาอันนี้ปนมโมสัตว์ใจปุ๊ก่แม่โมย่สวน่อเดี๋ยวหนอนแต่ละซไปเบิงนอกันไปกินยุ่สวนเลยนะอันนี้เอาไว้ไปเดี๋ยวเราไปกินยุ่สวนนกจอยเลยไปเดี๋ยวเอามีไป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 เลยไปเลยไปเลยไปน้องเดี๋ยวให้เพื่นไปก่อนไปไปไปน้องไปเบิกจ้อยอยู่ก่อนื่สวนสจอยอยู่ใส่นี้ เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งสวนมงโมของสาวจอยบาต้อมกันพี่น้องอย่ารักมงโมได้ก็ไวกินบ่ามักินก็ไปบิงชวนมงโมลาักมงโมเพื่ได้ไปเบิ้งลลาบอกบอให้กินไปพี่น้องสวนมางโมสาวจอยครับปูอยู่ใส่นอเพื่น มมัเตนมูไหูก็ต้องได้กินไหออ่ใส่ว้าวเท่เนี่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 ร่่่ง่เ่ง่มาขันอิฐเลย่นปี่ยนู่ไอไอเสียมากขันิเลยปิดออกไปอยู่พานบักหลายๆเห็นบอกอยู่านนี่ปงก๊กเดียวไหน ป้งก๊กเดี๋ยวนี้แต่ว่าพิดไปละใหญ่ายพีดไปละใหญ่ายเห็นไหมมัแตงมุนี่ช่มาแตงมุกมหัศจรรย์เดียวเดียวบัดแต่งสิ้ผ้าลงเมืองเนอผ้าค้าก๊กเลยเนาะผ้าค้าก๊กเลยเนอปิดก้นได้ปิดก้นปิดก่อนบัเแต่งปิดก่อนติดเอาจากบนเหมือนกอนเรียบร้อยสลงพ่าของเดราพี่เป็นอะไร

เกลือซานในการปอมไม่สวนมงโม่และเจ้าของสวนนั่นเองสวนเรื่องนี้ได้เจ้าของอยู่หตัวเราตอนนี้ขอขอชิมเลยโอ้โหเห็นคักเลยในที่สุดก็ได้กินมังโม่นองในที่สุดเราก็ได้กินถึงจะเหลือเพียงต้นสองต้นแต่เราก็ได้กินเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้น้องจ้อยใหญ่ใหญ่ให้ทีมงานเลย หน่วยงามๆก็ให้ผู้เฒ่าเอ้บ่าวสูกโอ้ขับใจขับใจบ่าวซุกอู้สิ่ดใดน้องพ่อยบ้่มากินน้ำเนาะเออเอาบ่าวของใสเอาตนวลึกๆเนาะบ่าวของใสเอาเนื้อยแก่ๆเนจแก่ๆหวานนะหวานเนาะบ่าวของใสบป่มีมือหวานนะแต่ปู่ก็ยังให้เราเจอกินกันเออหวานเนาะหวานหวานหวานอืมซุดซุดหวานเลยเนาะ หวานอืออือครับเนาะแซ่บเออนี่ได้เฮาปูเองกินเองเนาะแซ่บพี่นเียนี้ออูเองมันลแซ่บเียนี้ล่ะน้ำักน้ำแฮงเฮาหวานมีหยังหวานบ่ต้หูอยู่บ่ว่ามักแตู่เกิดยังมักสีเนาะแล้วใส่ปุ๋ยบ่านนี่แล้วก็ใส่ปุ๋ยดมะลีใส่านโอใส่ปุ๋ย หอมหน้าจะกินง่วเอ่จรินง่วเอาใบผูเล้งมาดิไปชิมมุ้ง้บอกกองใส่ใบผูเล้งผูเล้งมาดิให้บอกเอาใส่ไปชิมชิมดูแซ่บแทะอันนี้แหละพี่น้องนำผักนำแหงออันนี้ก็ต้องกาบขอาวโพกุนบะมุกพี่น้องที่่นดูหน้าตาไทยให้เน้องมันมาไทยปอยละแต่เปี่ยแล้วก็บอกเงใส่ Ý bố mươn ăn cà mà mà thay xôi mươn hay Mươn thay Bên <laughs> <thánh> ừ. <laughs> <laughs> đây, bố con Xe มัคซารียันเป็นมือหนาวมะรีเนาะมะนาวมหนาวเป็นแท้มือหนาวเป็นดอกแล้วเป็นมะนาวมหนาวเดี๋ยวบันถึงข้าวผัมากินมั้งซารีมาใส่ฮะมันจะพกมันจะบวชจะบวมพี่น้องเนี่ยตีมงานทีมงานหรือว่าหวานเลยพี่น้องคนนี้หวานของทางทางนั้นเลยเนี่ยใช้เวลาจักเดือนเนี่ยสาวจ้อย เงีนยครับพวกเดือนเดือนหนึ่งเนาะเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามสามเดือนพี่น้องก็สามารถปิดไปขายได้เลยเออสามเดือนเนาะยอดยอดเดี๋ยวบะเตียงจวดอีกบัตหนึ่งก่อนเด้อแซ่บแซ่บเดี๋ยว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 ตัวนี้นี่บะเตียงขอกจิตไหลนะแต่ว่าก๊กหน้านี่เดี๋ยวจะให้แอนสามนุ่มไปกินเนาะเดี๋ยวให้สามนุ่มกินเดี๋ยวตัวนี้ที่เอาส่งไอ้น้องกินก่อนซะอืมขอโทษเด้อ ต้นหน้าเลยเจ้ายังกินยังมีอีกต้นหนึ่งอยู่ยังมีหลายต้นอยู่ยังมีอีกต้นหนึ่งที่พวกเขาปลูกไว้ปลูกใหม่ปลูกใหม่เบอร์หม่นปลูกใหม่ตรอบก่อนท่านพมีเลยปลูกไม้เบอร์หนแซ่บเนาะหวาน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 แซ่บแซ่บต้อคันสีแซ่บกูนี่ต้องมีเขาชอบพ่อยมากินน้ำมันบอ สะพ่อไปใส่สะสะจอยอยู่อยู่ในยงานบุญนเงินคิดว่าบ่รคิดว่าใส่บ้าเรแล้จังเสลิมสลองบวแม่นเนาะยูนีเขาจะเหตุผนไหมองไป้อมเลยหวานหวานหวาต้ามุงเดียวต้นเต้าเลยใส่บาตแล้วคืนแล้วเลยเออแต่ดับเล่นมวน่มาฟองใส่มาม่งดี๋ยวครกนึ่ทงะจัั เอไม่บกยจัแม่ม่นะบิควัก่อนเด้อยังบุปิดบ่กับตอปน้ไหปลอปลกปุกไเรานากนน่าจะน่าบิควันมั้ยเนี่ยทังทั้คนบ่โอ้แม่บ มัน้มนไหนควาไต้นอ้มันกำลังลอก่งนี่มันกำลังลอกเดี๋ยวไม่อย่างมันกำลังลอกมันรุนนมาสอกดอกว่าัมากอีกปิดวันี้เออบิดไอมาลโอ้ยปิดน้ำผู้ชายปิดตัวนี้อ้าวแม่คือมันขาวอะไรน้ารบอกนกยมาอยระซมน่สยมน้อยอยู่เดี๋ยวเนพาขอกย กินข้าวสวนนุ้ยกินข้าวต้นเลยแม่นคำบรรมาได้พี่น้องกูไดบไปได้กินหมักมักแตงโมสาวลาวบ้านไทยนี่โอ้ยเสียใจเด้อขันยากกับเดินทางมาเลยบ้านนาดีนี่มักซลีเนาะบัเพียงเนาะฝุ่นมักซ์ลีเมื่อน่ะเมื่อน่ะฝุ่นหักกระฮับไปเมื่อเช้านี้ไปขายยังเป็นงวดหน้าเลยโอเคบิดไปแล้วงวดนึงละไปขาย หายว่าเอามาง่ายเลยนี่โลดเลยเออคักครับคับพี่น้ำแจับไปตาเดบตัแต่แซ่บตาแซ่บพี่เอาสามเดือน้องว่าจจักเดือนแล้วก็ปุ่มสามเดือนโอ้สามเดือนแดงเขานี้ว่อถีนี่โกี่ในเลย ลองนน่นนี่โอ้บุมมีในเลยโอ้ขับใจขับใจถ้าตุ่มจะแซ่บเออตัวนีไออันนี้น้องออกนี่จะได้อ๋อจัดไปจัดไปอืมเนาอันนี้จะเป็นนวยที่สองอืมอื้นวที่สองแล้วบาทต้นนี้พุช่าโห่เศษเศบเศษทุกอย่างคันให้น้องพอยมาปิดยันเศบพวกนี้ป่ะบ่าวซุกกับบ่าวมุกนี่แซ่บย่างง่ายเลยเนาะเออเปิดนวดเต็มทันเลย น่อยน่อยได้เหรอตัวนี้บ่แมนเพราะคือบ่มีเม็ดเลยบ่มีเม็ดเพราะว่าพันนี่พันบ่มีเม็ดนะอือโอ้มีสองแนวติบ่แมนจะมีพันเอียงก็พันมีเม็ดพันบ่มีเม็ดพันเหลืองๆบ่มีบ่พันบ่มีบ่มีเพราะว่าถ้าเราไปซื้อเนี่นะออถ้าเราไปซื้อนี่แพงสปอาะใน่มาสามเซนตต่อกองนึงอันนี้เลยเจ็ดสิบ สองนี่เจ็ดสิบพันเดี๋ยวนั่งกินข้าวแม่กันเลยโอ้โหนี่นายบเสพไปเนาะโอ้เสเนื้อคออีเส่ไปเนาะบาดข้างมันบ่ส่วนสาวลาบ้ไทยกินบ่มีไผ่ได้กินข้าวดอกเ้าบัได้มาไทยก็ยังได้กินเนาะแม่นเออไปกินอยู่สวนมันอีกันข้างเนาะมื้อหน้าจะพามากินมักซารีสวนเพื่อนเออมื้อหน้ามีมักซารี เดี๋ยวมากมันอี่เป็นค่าต้นแต่ว่ามันต้มให้สุกพร้อมเลยแฮะเนาะหนุ่อกย์เ้มันไก่ต่อไฟไก่ต่อไฟนี่นะเออมักสรีมันอุกค่าต้นมัน่ะจะเป็นต้อง,องได้ต้ม <c oughs> ถ้เปขายลาาถถาตแต่มืออม้อนี้มื้อนี่เทากินมันแขงโมกันอืมเขาแรกมากเแรกเลยที่เฮาได้กินเนาะ แฉกเนาะหวานเนาะมากเละมากมากมันบ่อยไงประเด็มันหวานเนาะค่ะว่ามากปลายเนี่ยมันจะบ่ค่อยหวานแต่นี่มากกบมากเละของมันอันนี้แหละสหรับมากปลายเนี่ยเขาจะเก็บไปทิมเลยนะคะโอ้โหกับฟิตรมดเลยเนาะหาไหมสนใจฟังว่าจนเอาไปขายอ่ิมสดเอาไปขายก็บพวกแม่ธรรมดา มันเป็นจังหน่วยก็ทวนเท่าเดือนนี่เดี๋ยวสามีเดือนนี้เป็นประมาณสองสามหน่วยเลยหนึ่งหน่วยที่สามคือบับต้อมปิดมาเซานี่แหละในก็รเลือกไว้ให้ทีมงานสองหน่วยให้หน่อยแต่ว่าถ้าไปเอฟซีอยากมากินกันยังเลือย <laughs> <laughs> ังเลือยังเลือหลายอยู่เพราะว่าบิดบ่มไว้อยู่นักรอคิวเลยเนาะรอคิวนัดโอ้คันดุนก็บ่ได้ยเลยมืดก้อนนะหมือหัวมันแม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 นอืมสุดยอดแท้แท้ป้าสุดยอด บ่โทรหาผู 2> 2> ้สาวมากินบักโมนําได้บ่โทรงเนาะโทรงเนาะบ่มากินบ่คันผู้สาวมามึงโมป้องอีนี่น่ะเออโทรบ่เพิ่น่โทรหาผู้ใดผู้สาวสาวพอยดูเออสอยมึงกนเด้อพี่น้องโทรหาสอยกนจอยเพิ่นไปพ่นเดี๋ยวพวกเฮามาอิ่มแซ่บกับมากแตปาบ่แม่นธรรมดาเด้เดี๋ยวโทรหาน้องพลอยบ่งว่าเพิ่นรับบ่นะพี่น้องเนาะโทรหาน้องพลอยบ่งมแตม ส่วนสาวลาวบ่อไทยนี่มันเป็นเฉพาะแต่ตอนเท้ามาเออะแต่เท้ามามันปร่งมากเลยมันงามอืมรอบๆอยู่ประมาณเท้าของมากแล้วก็มีแต่สองเครื่องนี่แหละเป็นนะเป็นจนเอาไปขายได้เพิ่นเพฮับแล้วปิดไม่อย่างเกิดขึ้นบานซ่อมบ้า่เดี๋ยวเดี๋ยวเท่าปีก่อนเดี๋ยวเท่าปีก่อนแล้วพี่ท็อปมันซ้อมๆกันเลย ฮัลโหลเจ๊ครับเลยฮัลโหลโค้ดยืดใส่อะผู้บังคับเดาเล่าอยู่เพื่อนสาวจอยมาแน่เราสมนีเนะแป๊บหนึ่งเปิดเพลงก่อนโชว์เปิดเปิดเพลงพี่น้องสมพรไปคัดจังว่าเปินเพลงดับเลยอยู่พุดนะเออขับใจขับใจมาเด้อมาเด้อไอ้ก้อนมาที่ก้อนบบชันเราโบไปปิดแล้วเปิดเปิดเพลงพี่น้องเปิดเปิดเปิดเพลง โทรไปเมื่อกี้ตู้น้อคุณดับเลยโอ้เบ่าสุกมีอำนาจขนาดนั้นปวดไหมโทรไปคาดจังหวะเพิ่อเปิดเพลงเด้ด้ดด้ดด้ขึ้นเลยว่าอะไรขึ้นเลยเพลงน้องคุณอยู่น้องโอ้แขกแขกพี่น้องน้องพลอยเนาะน้องพลอยกะเปิดเพลงอยู่งานบุญนั่นเองพี่น้องกะกะคักตั้งเพลงเนาะโทรไปพอดีเพื่อนปิดเพลงใส่พี่น้องแบนปิดเพลงใส่เพลงปิดนี่พี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยว อี này, พี่นี้พี่น้อง่ามางานบุญเหนียวอีพี่นี้กะบาสุกขอจบคลิปก่อนพี่น้องจะไหนก็ฝากติดตามคลิปของบาสุกอ่าคลิปต่อไปเนาะบาสุกยังอยู่บ้านนาดีพี่นะนี่แหละพี่น้องคลิปต่อไปบาสุกกับคลิปงานเลยกะจะได้ไปอาเฮือนพี่น้องของน้องพลอยเดี๋ยวไปหาน้องพลอยว่าเพื่อนกำลังให้ยังขายยู่แล้วเพีงเนาะแล้วก็ไปโมทนาบุญเลยพี่อนกะจะได้สั่งสรรกับเพื่อนเมียได้นึงเดียวสำรับอีพีนี้ก่อนบาสุกขอจบคลิปก่อนพี่น้องสำหรับคลิปไปก่อนสบายดี บรรยากาศส่วนเลย